วิมานแอร์เย็นสบาย
ปากกว้าง
ใช่สามารถใส่แอร์สามพันได้นะเฉพาะหัวอย่างเดียว
<laughs> ได้ ครับ
เอาเฉพาะหัวแอร์สามพันใส่อย่างเดียวนะเดี๋ยวเรามาใส่ตัวนี้กัน
อ่า อ่ะตัวนี้รุ่น ยูเอส
ตัวนี้ของเขาก็พัฒนามาเป็นรุ่นมีล้อแล้ว ก็คือว่าจะย้ายไปไหนก็สบายเลื่อนหน้าเลื่อนหลังก็สบาย
อืม
นี่นะครับ
ครับ
ก็ฝากติดตามช่างบอยด้วยนะ
มีล้อก็ที่สำคัญคือมีมอกด้วยนะครับรุ่นนี้
<laughs> ใช่ นี่มอก
ครับ
เรามาดู
คือรุ่นนี้เขาบังคับให้มีมอกนะครับไม่บังคับให้มีใบรับรองนะบังคับให้มีใบอนุญาตขายนะครับ
ใช่ใช่
รุ่นนี้ไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับ รู้สึกว่ามันต้องมีใบใบ อ่าบังคับเรื่องความปลอดภัยด้วยเพราะว่ารูปทรงมัน มันเหมือนจะใกล้ชิดคน แต่ไฟดูดไฟช็อตไม่เคยมีนะ
ไม่มีครับตัวนี้ไม่มี
ไม่มีอยู่แล้วนะเพราะว่าเขาผ่านมาตรฐานมาแล้วก็มีล้อด้วยที่เป็นพลาสติกด้วย อ่าโอเค เดี๋ยวเราเปิดเลยนะครับ
เดี๋ยวต้องไปอยู่ข้างในตัวนี้ที่ไปอยู่ ใช่ต้องอยู่ข้างใน
เปิดก่อนก็ได้ เปิดก่อน เดี๋ยวเราลองเปิดกัน
เดี๋ยวเรามาเปิดกัน
หน้าจอนะครับ
ก็จะอยู่ที่ห้าองศา
หน้าจอครับ เปิดไว้ห้าเลยอันนี้รุ่นนี้เขาแนะนำมาว่าให้เปิดที่ห้าองศาเลย คือ เปิดให้ต่ำที่สุดเลย ก็ทดสอบใช้งานครั้งแรกดูนะครับ ในมุมก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราปิดช่องนี้กันไว้ก่อนนะครับเพราะว่าช่องโหว่ใหญ่เหลือเกินแอร์ออกแน่ ช่องใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวเราผมจะลองถ่ายตรงหน้าต่างตรงนี้นะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับมีช่องชาร์จ ยู เอส บี ได้มีปุ่มลดความชื้นแนะนำให้เปิดไว้เลยนะครับปุ่มลดความชื้นมันจะช่วยให้แอร์เย็นขึ้นนะครับ ของ WimanAir แท้จะมีปุ่มลดความชื้นนะครับ ที่เห็นขายใน ลาซาด้า Shopee รูปทรงแบบนี้นะ ไม่มีปุ่มลดความชื้นนะ นี่ปิดไว้แล้ว โอเคเดี๋ยวเรามา ดูกระแสไฟสามร้อยสามสิบวัตต์นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ เปิดสามชั่วโมง ไฟวิ่ง หนึ่ง หนึ่งหน่วยมิเตอร์นะครับ รุ่นนี้ก็คือแยกแทบแทบจะแยกส่วนเลยส่วนหน้าคือคอยเย็นคอยร้อนเอ้ย
ใช่ใช่
คอยเย็นลมเย็นอยู่ข้างหน้าหมดเลย อันนี้ก็ลมร้อนคอยร้อนปล่อยลมร้อน อยู่ข้างหลังหมดเลยนะครับวางง่าย วางง่ายรุ่นนี้ มีล้อเคลื่อนที่ได้ ไม่ต้องกลัว คือไม่คือจับได้นะครับ พวกนี้ไม่ไม่ดูดไม่ช็อตนะครับ แล้วก็ มีคำแนะนำด้วยว่า ต้องใช้ปลั๊กที่ได้มาตรฐาน อ่า แล้วก็อ่านคู่มือนะครับ คู่มือก็จะมีคู่มือต่อท่อน้ำ มันจะมีน้ำออกมา ลมร้อนถ้าต่อก็ต้องต่อโค้งขึ้น เพราะลมร้อนมันต้องลอยขึ้นบนเสมอนะครับ ถ้าปล่อยลงข้างล่างมันจะออกไม่ไม่ได้ทั้งหมด แอร์ก็จะทำงานหนัก ตัวนี้ร้อยสามร้อยสี่สิบห้าวัตต์แล้วครับ สูสีกับ สามพัน บี ที ยู นะ
ประหยัดไฟพอๆกันเลยกับสองพัน
ครับ ถ้าถ้าแอร์ตัดบ้างนะ ก็จะเหลือแค่ยี่สิบกว่าวัตต์ ก็คือ ชั่วโมงหนึ่งก็จากจากสามจากสามชั่วโมงหนึ่งมิเตอร์ ก็กลายเป็นหกชั่วโมงมิเตอร์หนึ่งหน่วยนะถือว่าถูกเท่าพัดลมเลยแหละ ถ้าแอร์ตัดนี่นะ ถึงไม่ตัดก็กินกว่าพัดลมนิดนึง พัดลมสองสามตัวรวมกันนะครับ แต่พัดลมมันเป็นลมนะครับ แต่อันนี้มันเป็นแอร์ มันมีคอมเพรสเซอร์ทำงาน
WimanAir WimanAir สะดวกสะอาดประหยัดปลอดภัยมีใบรับประกัน
หาซื้อได้
หาซื้อได้แล้ววันนี้
ที่ร้านขายแอร์และร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าชั้นนำทั่วประเทศ
และช่องทางออนไลน์ยอดนิยมทั่วประเทศ
วิมานแอร์เย็นทุกที่รีวิวเพียบ
วิมานแอร์เย็นทุกที่รีวิวเพียบเย็นสบายเย็นสบาย WimanAir เย็นสบายเย็นสบาย WimanAir ประหยัดของแท้ WimanAir เย็นสบาย เสียบปลั๊กปุ๊บ
เย็นสบายปั๊บ
ย้ายที่ปุ๊บ
ง่ายคักคัก
เย็นสะใจฟังก์ชันมากมายอากาศฤดูไหนยังไงก็เอาอยู่กับแอร์เคลื่อนที่ multifunction โหมดเยอะคุ้มค่าสะใจใช้แทนแอร์แทนพัดลมสบาย ประหยัดต้นทุนประหยัดค่าไฟหลายหมื่นเย็นคุ้มค่าพักผ่อนนอนได้เต็มอิ่มเฮ้อมีหลายรุ่นจะสะดวกไปไหนมุง